ตอนนี้นะครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่32นะครับ กำลังผ่านที่กั้นทางด้านเหนือของสถานี เจ็ดเสมียนนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi 4515 นะครับ ลอดสะพานเกือกม้านะครับ ย่านสถานีเจ็ดเสมียนนะครับ นี่นะครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่32นะครับต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณสะพานเกือกม้านะครับ ย่านสถานีเจ็ดเสมียนนะครับ ที่เจ็ดเสมียนนี้สะพานเกือกม้าเสร็จสมบูรณ์นะครับเหลือตีเส้นจราจรเท่านั้นนะครับที่นี่ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ